รูปปั้นหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดสมุทรปราการ จิตรกรรมฝาผนังวาดไว้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามรอยวัดเก่า นมัสการหลวงพ่อปาน วัดเก่าแก่ที่อยู่คู่คนบางบ่อ วัดปานประสิทธาราม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เดิมมีชื่อว่า วัดปีกา และได้มีการเปลี่ยนเป็นชื่อ วัดปานประสิทธาราม ในเวลาต่อมา เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่หลวงพ่อปาน ซึ่งได้เดินธุดงค์มาปักกรดบริเวณนี้ ทำให้ประชาชนเกิดศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมาก
และนี่คือบริเวณที่หลวงปู่ปานท่านปักกฎนะครับ ก็นี่คือเป็นมูลดินที่ทางวัดได้อนุรักษ์นะครับ แล้วก็รักษาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังนะครับ ได้ได้เห็นได้ศึกษา และนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของจังหวัด คือรูปปั้นหลวงพ่อปานขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง เก้า เมตร เป็นหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดสมุทรปราการ และที่นี่ยังมีตลาดน้ำปีกกาให้นักท่องเที่ยวได้แวะชิมแวะช็อปในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ภายในอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนัง โดยคาดว่าวาดไว้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นภาพวาดรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมขนาดใหญ่ และเรื่องทศชาติชาดก หากใครว่างเว้นจากการทำงาน สามารถแวะมาทำบุญและพักผ่อนหย่อนใจกันได้ และยังมีของดีประจำอำเภอ ปลาสลิดหอม สินค้าโอท็อประดับสี่ดาวจากกลุ่มผู้ผลิตสหกรณ์การเกษตรบางบ่อ สามารถหาซื้อกลับไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัว ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ